สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่245นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับรายการละ200 บาทนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084-903-7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเหมือนกันครับเป็นสมเด็จหมายเลขสองนะครับ สมเด็จหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สภาพสวยครับ หมายเลขสามครับเนี่ยครับหมายเลขสามเป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ เนื้อแห้งๆเลยนะครับด้านหลังนะครับมี รอยเป็นคล้ายรอยปูไตนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น สมเด็จวัดเกศชโยนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระผงหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ กับมีแร่นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นขุนแผนนะครับ มีตะกรุดแล้วก็ฝังพลอยนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดพระขาวนะครับ ครบ8รอบนะครับเนี่ยปี5น่าจะปี52นะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับฝังพลอยแล้วก็มีตะกรุด1ดอกนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ แผนวัดบ้านกลางนะหมายเลข8นะครับมีอิฐ มีกรวดนะครับเนี่ย พิมพ์คมนะครับชัดลึกนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับหลังกุมารทองนะครับหมายเลข9นะครับ เนื้อออกสีชมพูนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นเสือนะครับ เก่านะครับเป็น เขาแกะนะครับ มีจานนะครับเป็นเสือนะครับเขาแกะมีจานนะครับ มีอายุนะครับ มีใยแมงมุมเลยนะครับนี่ครับ11นะครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับ หลังโรยแร่นะครับหมายเลข11นะครับ หมายเลข12เป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ปลานะครับ อุดผงนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นกุศะหลวงปู่เผือกนะครับ14นะครับ เป็นพระกุนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมนะครับมีหูนะครับ หลังยันนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ หูเชื่อมนะครับ2482นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รอยเขาเอาไปปิดทองมานะครับ18นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ19เป็นพระซุ้มกอนะครับ20นะเป็นนางพญานะครับ21ก็เป็นนางพญานะครับนี่ครับ เลี่ยมชัยมานะครับหมายเลข21นะครับ หมายเลข22นะเป็นพระล่วงนั่งนะครับ เป็นพระล่วงนั่งครับหมายเลข22นะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ23นะครับเป็นเหรียญพ่อ หลวงพ่อค่ำนะครับ หลวงปู่ค่ำนะครับ วัดวังว่าระยองนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะครับ24นะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ เหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับเนี่ยมีต่อโค้ดนะครับ ปี2520นะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ เหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ25เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลังพระอาจารย์ทิมนะครับเป็นเหรียญลูกไข่นะครับ26นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อไปนะวัดกำแพงนะครับ27นะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ต่อโค้ดนะครับ28นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ มีแต่งตะไบด้านล่างนะครับ29นะครับเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ หมายเลข30นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าความเลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ใจพระปิด เนี่ยเป็นปิดตานะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆในพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ